กราบขอขมาท่านมหาด้วยนะนั่นเรื่องธรรมเรื่องวินัยตรงนั้นผมศึกษาพอที่จะเอาตัวเองตลอดรอดฝั่งเมื่ออยู่ป่าอยู่เขา เนี่ยผมจึงได้ดีกับเรื่องพระวินัยตอนนั้นผมจึงมอบราบคาบให้กับพระพุทธเจ้า นั่นชนิดที่บอกว่าตายแทนได้ตายแทนได้นี่ขอให้ท่านมหาเข้าใจนะไม่ใช่ว่าผมนี่ไปประมาทจากจ้วงท่านมหาก็ยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมตลอดตลอดตลอดไม่มีคำว่าที่จะไปมาประมาทจากจ้วงท่านมหาแต่อยากเห็นท่านมหา นั่นแหละเป็นตัวอย่างให้กับพุทธศาสนาให้กับพระ พระที่จับเงินจับทองท่านมหาก็ซัดดิ บอกที่บอกว่านี่พระพุทธเจ้าบัญญัติอย่างนี้ในพระไตรปิฎกอย่างนี้ ถ้าเขา ไม่สามารถที่จะทำได้ท่านก็ต้องด่าเขาที่บอกว่ากลับไปเรียนใหม่ซะพระกลุ่มนี้ที่ยังจับเงินจับทองนี่ที่จุมพิษเงินจุมพิษทองอยู่นี่นั่น ให้กลับไปเรียนใหม่ซะท่านให้ไปด่าพวกนั้นที่อย่าไม่ต้องมาด่าผมหรอกขอใจเข้าใจไหมท่านมหาผมสาธุที่ฟังธรรมไงอ่ะเออนี่ก็ผมก็พูดเสมอเนี่ยผมก็ยกท่านมหาไปเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมผมไม่ได้ประมาทนี่ ขอให้ท่านมหาเข้าใจด้วยผมเทศแต่ละกันแต่ละแต่ละกันเพื่อความสามัคคี และใครจะจดจำได้หมดล่ะไม่ใช่วิสัยของสังฆังสรณังคัจฉามินะท่านมหา ในบางสิ่งบางอย่างฟังเป็นธรรมด้วยถ้าบอกว่าผิดก็ผิดผมก็ยอมรับนี่ ผมไม่ได้ประมาทจากเรื่องนี้ แต่ผมไม่ยอมรับในบางพระสูตรที่ประมาทพ่อผมอย่างที่ผมพูดในฝั่งเมื่อกี้ ผมไม่ผมไม่ยอมรับเลยนะถึงจะในพระไตรปิฎกจะบอกว่าผมประมาทผมบอกว่าผิดเพี้ยนสอนผิดจากพระไตรปิฎกผมก็ยอมนะ เพราะนี่เป็นประมาทพ่อผมนี่ท่านจะยอมหรือเอาผมก็จะถามเลยนะพระสูตรนี้นั่นเราก็ยกกลามสูตรขึ้นที่ท่านมหาอย่าเชื่อโดยอ้างตำรา นี่ความสามัคคีปองดองไอ้ความปองดองสามัคคีกันก็ต้องเกิดที่เพราะความเคารพพระพุทธเจ้าเนี่ย พระสูตรนี้ใครใครล่ะเป็นคนที่เอาเอาเอามานี่เพราะว่าแตกแยกกันเป็นยี่สิบแปดนิกายไม่ใช่เหรอที่พระโมคคัลลีบุตรนั่นรวบรวมมาและทำสังคายนาใหม่แล้วต่อมาเท่าไหร่ล่ะเอาในประเทศไทยก็ถูกเผาถูกอะไรถูกทำลายไปหมดไม่ใช่เหรอแม้แต่ณลันทาก็ยังถูกเผาวอดวายหมดไม่ใช่เหรอท่านมหาแล้วจะว่ายังไงล่ะนั่นแหละให้ฟัง ให้ให้ศึกษาและก็ให้ปฏิบัติตามดู เห็นไหมล่ะสมควรเชื่อก็เชื่อไม่สมควรเชื่อก็ไม่ต้องเชื่อ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่แต่ผมนี่ปฏิบัติตามแล้วนี่ศึกษาแล้วปฏิบัติตามแล้วผมเชื่อนี่ อันนี้ถูกต้องที่สุดนี่ในเรื่องพระวินัยนี่ นั่นน่ะถ้าใครจับเงินจับทองก็แสดงไอ้ถ้าใครจับจ่ายใช้สอยเงินทองเหมือนฆราวาสอย่างนี้ก็แสดงว่าเป็นผู้ที่ประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ตกนรก นี่ ก็เหมือนที่เวลาที่อาพาธเนี่ยก็ไม่เห็นว่า พระพุทธเจ้าแสดงเป็นตัวอย่างว่าฉันภัตสามเวลา เช้า บ่ายและก็เย็นนี่ เห็นไหมล่ะ ถ้าใครประมาทบอกว่าฉันได้ทุกเวลาเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย ก็เป็นการประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ตกนรกอมหาเวจีนรกถือว่าประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่เหรือท่านมหา นั่นน่ะ พระพุทธเจ้านี่ผู้เป็นศาสดาเรานี่สอนพวกเราแล้วนี่ท่านมหาแล้วพวกเราจะว่ายังไงล่ะท่านมหา ก็สอนแล้วว่านี่เนี่ยอย่าไปจับเงินจับทองนะคืออสรพิษ พ่อบอกแล้วที่ถ้าเรายังไปจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองนี่คือจับเงินจับทองรับเงินรับทองด้วยมือเพื่อเอามาใช้จ่าย นั่น ตามเหมือนกับทางโลกเขาดังที่เห็นนั่น แต่ถ้าเราจะจำเป็นต้องใช้จ่ายล่ะ ต้องรับนะ รับแบบไหนรับโดยมีไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้รับ อ้าวรับปั๊บปั๊บแต่ถ้ายินดีในเงินในทองนั้นก็ผิดอีกนะท่านมหา ยินดีก็ไม่ได้ นั่นน่ะ เราต้องมีสติกำลังปัญญาทำให้สง่างามเสียก่อนให้เห็นทางด้านนี้ใจก็พยายามบอกพยายามถอนอย่าไปยุ่งกับสิ่งนี้ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปใช้ที่ ก็เหมือนวัดป่าของเรียนสมัยก่อนนี่ผมมีที่ไหนล่ะผมมาอยู่ใหม่ๆนี่ไม่มีเงินสักบาทเดียวนี่ก็มีอาศัยแม่ๆที่อยู่ทางในในบ้านนั่นก็มาดูแลเอาสังกะสีบ้างเอาอะไรบ้างมาช่วยกันคนละไม้คนละมือเอาตะปูเอาอะไรมา ผมจะมีอะไรล่ะ นั่นน่ะมีแต่ผมที่มีบาตรมีกฎมีบริขารแปลกก็จะเข้าป่าทำจิตภาวนาเหมือนแต่พวกผมชอบอย่างนั้นผมไม่คิดที่มาอยู่แบบนี้นะท่านมหาแต่ผลสุดท้ายก็ดังที่เห็นกันนี่แหละไม่ใช่ว่าเป็นจริตนิสัยผมผมไม่อยากจะมาสอนใครนะท่านมหาเพราะมีท่านมหาอยู่แล้วขอท่านมหาเข้าใจนะ นั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละ งั้นท่านมหาก็ต้องสอนพวกนั้นที่สอนพวกพระวินัยพวกที่ไอ้ จับเงินทองไอ้รับเงินทองจับเงินทองใช้จ่ายเหมือนฆราวาสดังที่ผมพูดเมื่อกี้ที่สอนเขาไปเรียนใหม่สิหรือยังไงหรือท่านมหาจะว่าไง เวลาก็กินข้าวทุกเวลานั่นน่ะ เวลาที่ เช้าอ้าวบ่ายอ้าวเย็นนั่นท่านมหาก็ต้องไล่พวกนี้เขาไปเรียนใหม่ที่ท่านมหาไม่ต้องไล่ผมไปเรียนใหม่ <laughs> ผมหวังมากหวังผลหวังหลุดหวังผลนะท่านมหาเนี่ยการเรียนนั้นผมยกให้ท่านมหาแล้วตั้งแต่นานแล้วนี่ผมพูดเสมอนะท่านมหา อ่าก็ขอบบุญขอบคุณด้วยที่ด่าผมนะเป็นอย่างนั้นแหละนี่ผมก็ได้อาจได้ทำนั่นแหละด่าก็เป็นกำลังเออสรรเสริญก็เป็นกำลังส่วนมากไม่ค่อยมีใครสรรเสริญผมหรอกส่วนมากจะด่าผมนี่ว่าผมนี่ด่าหมู่ด่าคณะผมไม่ได้ด่าใครนะท่านมหา ผมก็พระพุทธเจ้า ผมไม่อยากเห็นพระเรานี่ประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ สิ่งไหนนี่ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติแล้วนี่ที่เป็นพระวินัยของพระนี่นะพูดตรงๆนะก็ให้รักษาไว้มันจะตายหรือไงผมจะพูดคำนี้เลยท่านมหา ท่านมหาอาจจะเคร่งครัดรัดกลุ่มกว่าผมยกไว้เหนือเกล้าแล้วก็หม่อมนะท่านมหาที่ด่าผมนี่แหละอาจจะเร่งเอออาจจะเขาเรียกว่าอะไรล่ะระเบียบวินัยศีลสะอาดสะอ้านกว่าผมที่เป็นศีลวิสุทธิสาธุนะท่านมหาผมกราบขอขมาด้วยผมยกไว้ขอให้ท่านมหาออกมาปกป้องศาสนาด้วยผมจะไปกราบเลยนะผมขอขมาด้วยนะนั่นแหละผมอยากเห็นนั่นนี่พวกที่ ไอ้จับเงินจับทองรับเงินรับทองได้มือใช้จ่ายเงินทองเนี่ยไปเรียนใหม่ซะให้ท่านบอกเขาอย่างนี้สิไอ้พวกทำเครื่องรางของขลังขายนี่ไปเรียนใหม่ซะบอกเขาสิพวกเทศเหล่เทศเสียงก็ไปเรียนใหม่ซะก็บอกเขาสิพวกใช้โทรศัพท์โทรแก๊ปเหน็บหูคุยหาไม่ออกสาวๆนั้นก็ไปเรียนใหม่สิบอกเขาที่ท่านมหาไอ้พวกพระกินเหล้าเมาสุราไอ้พวกกินลาบเลือดพวกอะไรก็บอกเขาไปเรียนใหม่ที่ท่านมหาไม่ต้องมาบอกผมไงก็บอกแล้วผมไม่ได้เรียนไงผมเป็นหลวงปู่หลวงตาแก่ๆก็ใกล้จะตายแล้วนี่สิ่งนี้ที่ผมที่พอช่วยช่วยพระพุทธศาสนาได้ผมก็ช่วยตามที่กำลังปัญญาของผมนี่แหละผมทำได้แค่นี้ที่กำลังปัญญาผมมีแค่นี้เขายังก็ยกไว้ท่านมหาตลอดตลอดไม่ใช่เหรอนั่นแหละก็บอกพวกนี้เขาไปเรียนใหม่ที่ท่านมหาบอกพระที่ไอ้รับเงินรับทองด้วยมือแล้วเอาเงินทองใส่ยัดใส่ในย่ามไปใช้จ่ายเงินทองนี่ท่านมหาต้องบอกพระกลุ่มนี้ไปเรียนใหม่ที่ท่านมหาพระขับรถเล่นท่านมหาก็ต้องบอกพระพวกนี้ไปเรียนใหม่ที่ท่านมหา ไม่ต้องมาบอกผมอ่ะแล้วพระที่ใช้โทรศัพท์โทรแก๊ปก็บอกเขาไปเรียนใหม่ที่เรียนพระไตรปิฎกใหม่แล้วค่อยไอ้ไอ้ มาบอกไอ้ค่อยมาบอกไอ้นั่นบอกเขาบอกว่าไอ้ให้กลับไปเรียนใหม่แล้วค่อยมาสอนคนขอให้ท่านมหาอย่างนี้ไปบอกเขาอย่างนี้นะ ไม่ต้องมาบอกผมหรอกท่านมหานั่นแหละเป็นอย่างนั้นนี่ผมขอกราบขอท่านขอเข้ามาท่านมหาด้วยนะขอสาธุนะนั่นมันก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยเราคุยกันโดยธรรมนะท่านมหาผมไม่ได้ไปตำหนิติเตียนท่านมหานะผมยกไว้นะก็นะก็หม่อมตลอดทุกรูปนี่นะผมไม่ได้ว่านะเพราะผมก็ไม่ได้เรียนนี่ผมเอาธรรมเอาวินัยที่ผมพอศึกษาความรู้ได้นี่ออกมาแสดงและก็ทำให้เห็นรู้น้อยผมก็ทำตามนี้ นั่นผมก็ทำตามที่ผมรู้น้อยนี่นะ นั่นถึงในพระไตรปิฎกจะมีบอกว่าตำหนิผมบอกว่ามันเป็นภาษาของคนผู้ดีเกินไปไงผมก็เลยใช้คำว่าด่า ไม่ถูกต้องเหรอท่านมหาแต่ว่าตำหนินี่พวกเราฟังไหมล่ะ นั่นน่ะผมอยากให้ท่านมหาเนี่ยออกมาด่าพระที่จับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทอง พระมีโทรศัพท์พระพวกที่บอกว่าขุดดินดาญาเทศเลเทศเสียงพระทำเครื่องรางของขลังขายพระกราบไหว้พญานาค นู่นผมต้องการให้ท่านมหาไปว่าพวกนั้นช่วยกันไม่ดีเลยท่านมหาผมจะไปกราบกราบเลยกราบแบบสุดหัวจิตหัวใจกับท่านเลยผมพูดฟังตรงนะนั่นเป็นอย่างนั้นแหละอันนี้ก็กราบขอบพระคุณท่านมหาด้วยนะเออผมหลวงปู่หลวงตาผมเป็นหลวงปู่หลวงตาแก่ๆเนี่ย นั่นเขาเพิ่งบวชตอนแก่นี่นะ เออก็ทำได้เท่าที่จะทำ ไม่ใช่ว่าเป็นผู้ที่ปราดเปรื่องเรื่องระบือ เต